คุณผู้ชมคะส่วนช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปย้อนแหลกกันสักนิดก่อนลาวเมื่อช่วงซ้ายของแหลกว่านี้ค่ะ ได้เกิดเหตุระเบิดคาร์บอมหน้าอาคารแฟลตที่พักของข้าราชการตำรวจสภ.บันนังสตาจังหวัดยะลา เบื้องต้นเนี่ยพบเสียชีวิต1รายแล้วก็บาดเจ็บอีก18รายค่ะ และว่านี้นะคะ เวลาประมาณ 10:30 น.ค่ะ ได้เกิดเหตุระเบิดเสียงเนี่ยดังสนั่นไปทั่วบริเวณหน้าอาคารแฟลตที่พักข้าราชการตำรวจที่สภ.บันนังสตา ซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลบันนังสตาห่างจากเทวาการอำเภอแล้วก็สถานีตำรวจเนี่ยเพียงไม่กี่ร้อยเมตร บริเวณดังกล่าวเนี่ยก็ยังเป็นตลาดที่ประชาชนมาจับจ่ายซื้อของด้วยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยมียอดผู้บาดเจ็บแล้วเนี่ยรวม 18 ราย แล้วก็มีคนเสียชีวิตอีก1รายด้วยค่ะ โดยจุดเกิดเหตุนะคะก็อยู่บริเวณริมฟุตบาทหน้าอาคารแฟลตที่พักข้าราชการตำรวจสภ.บันนังสตา ซึ่งก็มีรถยนต์จอดอยู่หลายคัน เชื่อว่าระเบิดที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะซุกซ่อนมาในรถยนต์คันที่เกิดเหตุ ซึ่งคนร้ายก็ได้นำมาจอดปะปนกับรถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณถนน ก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้น ด้านเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ควบคุมพื้นที่รวมทางปิดกั้นการจราจรเพื่อให้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดซ่อนซึกซ่อนชัยตำรวจภูธรจังหวัดยะลาแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่10ยะลาเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ขยายผลผลิตตามตัวผู้ก่อเหตุต่อไปค่ะ
สำหรับรายชื่อผู้บาดเจ็บค่ะก็ประกอบด้วยพันตำรวจโทประยุทธ์โปจีนนางสาวสวลักษณ์ภูมิทองเด็กชายสุริจักรโปจีนเด็กชายกิติรัตน์โปจีนจ่าสิบตำรวจวีรพงษ์นูทองสิบตำรวจโทพงศิริปินพงศ์สิบตำรวจโทอภิรักษ์เองชวนนางสาวน้ำอ้อยเตเหมทองเด็กชายอนาวินสุนทรกิจสิบตำรวจโทณัฐพงษ์นางนิตยานายดิลกรัตน์หินแพทย์สิบตำรวจโทขชาวีคงปานคุณฟาตินะดอปอคุณเตอร์แล้วก็คุณสังค่ะส่วนผู้เสียชีวิต1รายค่ะก็เป็นเพศหญิงนะแต่ว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใครค่ะเนื่องจากว่าสภาพศพเนี่ยไม่เกรียมต้องรอพิสูจน์อัตลักษณ์แล้วก็จะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบอีกคนหนึ่งด้านเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าปิดกั้นพื้นที่นะคะห้ามบุคคลที่ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าเขตเพราะว่ากลัวว่าอาจจะเกิดอันตรายเบื้องต้นก็คาดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเป็นการกระทำของกลุ่มแนวร่วมผู้ก่อเหตุความไม่สงบนะที่ยังคงมุ่งก่อเหตุรุนแรงเพื่อสร้างสถานการณ์และก็มุ่งทำร้ายเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะขณะที่กล้องวงจรปิดค่ะก็ได้เผยภาพคนร้ายนะว่าได้มีการนำรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าสีน้ำเงินนะคะอย่างที่เราเห็นเลยบนภาพกล้องวงจรปิดค่ะหมายเลขทะเบียนก็คือกไก่ขไข่3320ยะลาค่ะก็ได้เอามาจอดไว้ที่บริเวณหน้าแฟลตข้าราชการตำรวจสภ.บันนังสตาเวลาประมาณ
ค่ะ
10:13 น.เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยค่ะสีน้ำเงินดังกล่าวเลยนะก่อนจะมีคนขับรถเครื่องค่ะมารับออกไปแล้วก็เกิดระเบิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีรายงานจากแหล่งข่าวค่ะว่าสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงเครือข่ายในพื้นที่อำเภอบันนังสตา กลุ่มนายอับดุลเลาะ ตาเปาะโต๊ะ และก็นายฮารง แวกือจิ ซึ่งก็มีความชำนาญในการประกอบระเบิด มีแผนเตรียมก่อเหตุต่อเจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ และก็ อส. พื้นที่เพ่งเล็งก็ได้แก่ถนนเส้นทางสาย 410 ยะลาเบตง ตำบลตาเนาะปูเต๊ะ บ้านยีราปัน หมู่ที่ 11 ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตา โดยทางหน่วยความมั่นคงนะคะ ก็ได้แจ้งเตือนให้ทุกหน่วยเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังไปแล้ว ขณะที่พลตำรวจโทปิยวัฒน์ เฉลิมศรี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ก็ได้กำชับข้าราชการตำรวจทุกนายให้เพิ่มความระมัดระวังค่ะ โดยเฉพาะฐานสถานีตำรวจต้องมีมาตรการป้องกันจริงจัง พร้อมทั้งตรวจตรารวมถึงการจัดระเบียบอบรมบริเวณที่ตั้ง สร้างภาพสภาพแวดล้อมให้ดี อย่าให้ตกเป็นหน่วย คืออย่าให้ตกเป็นเป้าหมายในการก่อเหตุนั่นเองค่ะ คืออยากให้สร้างสภาพแวดล้อม สภาพอากาศให้มันเป็นโล่งๆ แจ้งๆ อย่าให้มืดทึบนะคะ อย่าให้เป็นที่จ้องตาของผู้ก่อเหตุ แล้วก็กลายเป็นเป้าหมายในการก่อเหตุรุนแรงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าเหตุการณ์วันนี้เนี่ยก็คือแน่นอนว่าทำให้คนในพื้นที่หรือว่าญาติครอบครัวเนี่ยก็คือแบบต้องกระทบจิตใจไปนะ เพราะบางทีเนี่ยคือมันอยู่แบบสงบสุขกันมาแล้วน้องดาแต่นี่แล้วกลุ่มก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ค่ะ
ใช่
ก็แน่นอนว่าเขายังคงมุ่งหวังที่ว่าจะสร้างสถานการณ์ความไม่ปลอดภัยในพื้นที่นั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะ ทาง NBT ของเรานะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้กับคนที่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยเหมือนกันค่ะ